ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะเราจะเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพค่ะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือหน้าสองร้อยสองนะคะนักเรียนเจอหรือยังเอ่ยเตรียมปากกาขึ้นมาด้วยนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพค่ะการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพเป็นการนำข้อมูลจากภาพมาสร้างสถานการณ์โดยอาจเพิ่มเติมข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องได้ทั้งนี้ควรคำนึงถึงความเป็นไปได้ความเหมาะสมและความสมเหตุสมผลของสถานการณ์ค่ะมาพิจารณาการสร้างโจทย์ปัญหาและคนจากรูปภาพค่ะในรูปภาพจะเป็นร้านขายผลไม้ใช่ไหมคะนักเรียนลองสังเกตดูค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรคะมีองุ่นกิโลละเท่าไหร่คะแปดสิบห้าบาทลำไยเจ็ดสิบบาทแอปเปิลลูกละสิบบาทใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอีกคะมะละกอ กล้วยใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะเขาสร้างสถานการณ์มาให้เราดูแล้วนะคะตัวอย่างที่หนึ่งค่ะร้านขายผลไม้มีแอปเปิลหนึ่งร้อยสิบผลซื้อมาเพิ่มอีกสี่ลังลังละเจ็ดสิบสองผล ร้านขายผลไม้มีแอปเปิลกี่ผลจากโจทย์ปัญหาค่ะเรามาวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ โจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามว่าร้านขายผลไม้มีแอปเปิลกี่ผลและโจทย์ให้อะไรเรามาคะโจทย์บอกว่าร้านขายผลไม้มีแอปเปิลเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสิบผลซื้อมาเพิ่มอีกใช่ไหมคะสี่ลังลังละเจ็ดสิบสองผลสี่ลังหนึ่งลังเจ็ดสิบสองผลตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะเป็นคูณซื้อมาเพิ่มอีกก็ต้องเป็นอะไรคะเป็นบวกจากโจทย์ปัญหาค่ะเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คืออะไรคะหนึ่งร้อยสิบบวกใช่ไหมคะในวงเล็บสี่คูณเจ็ดสิบสองค่ะ อ่าทีนี้เราก็มาหาผลลัพธ์กันใช่ไหมคะโดยเอาเจ็ดสิบสองตั้งนะคะคูณสี่ค่ะ สี่ สองเป็นอะไรคะเป็นแปดค่ะสี่ เจ็ดเท่าไหร่คะสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดจากนั้นก็ไปบวกกับหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมคะแปดบวกศูนย์ได้แปดค่ะแปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะสองบวกหนึ่งได้สามค่ะคำตอบก็คืออะไรคะสามร้อยเก้าสิบแปดค่ะแสดงแสดงว่าร้านขายผลไม้มีแอปเปิลสามร้อยเก้าสิบแปดผลค่ะตัวอย่างที่สองค่ะเพชรซื้อมะละกอหกผลผลละสี่สิบห้าบาทจ่ายเงินเป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทหนึ่งใบเพชรจะได้เงินทอนกี่บาทโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามว่าเพชรจะได้เงินทอนกี่บาทและโจทย์บอกอะไรคะโจทย์บอกว่าเพชรซื้อมะละกอเท่าไหร่คะหกผลผลละสี่สิบห้าบาทเราต้องหาจำนวนมะละกอก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นวิธีอะไรคะเป็นวิธีคูณจากนั้นจ่ายธนบัตรใบละเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะเราก็เอา หนึ่งพัน บาทไปลบเราจะได้โจทย์ปัญหาก็คือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ หนึ่งพัน ลบในวงเล็บหกคูณสี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้เรามาหาคำตอบค่ะ เอาสี่สิบห้าตั้งค่ะ คูณด้วยอะไรคะ คูณหกค่ะ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามค่ะ หก สี่ เท่าไหร่คะ หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกอีกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท เขาจ่ายธนบัตรเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะ ก็ หนึ่งพัน บาทไปลบ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ไปยืม ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ เป็นศูนย์ ตรงนี้เหลือเก้า เพราะว่าให้เพื่อนยืมต่อ ตรงนี้เป็นสิบค่ะ สิบลบเจ็ดเหลือสามค่ะ เก้าลบสองเหลืออะไรคะ เก้าลบสองเหลือเจ็ดค่ะ เราจะได้คำตอบคือเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยสามสิบ แสดงว่าเพชรได้รับเงินทอนเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยสามสิบ บาทค่ะ ต่อไปค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาละคนจากรูปภาพ ในรูปภาพเขาให้อะไรมาบ้างคะ มีชุดนักเรียนผู้หญิง ชุดนักเรียนผู้ชาย ยางลบกบเหลาไม้บรรทัด ดินสอ ปากกา สี ใช่ไหมคะ แล้วก็กระเป๋านักเรียน กรรไกรสมุด เรามาดูตัวอย่างที่เขาสร้างโจทย์ปัญหาให้เราค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ร้านค้าขายชุดนักเรียนได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท และขายกระเป๋าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ ใบละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ร้านค้าขายชุดนักเรียนและกระเป๋าได้เงินกี่บาท โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าร้านค้าขายชุดนักเรียนและกระเป๋าได้เงินทั้งหมดกี่บาท ทีนี้โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกมาว่าร้านค้าขายชุดนักเรียนได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท และขายกระเป๋าเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ ใบละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แสดงว่าเราต้องมาหาจำนวนกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะ หนึ่งใบ ห้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นคูณค่ะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บวกในวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้าร้อยเก้าสิบ เพราะว่าถ้าไม่มีวงเล็บก็เหมือนเดิมค่ะ เราต้องทำตรงไหนก่อนคะ ถ้าเป็นบวกกับคูณเราก็หาคำตอบที่เครื่องหมายคูณก่อนใช่ไหมคะ เราก็เอา ห้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะนักเรียน คูณด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าเก้าเท่าไหร่คะ ห้าเก้าสี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ ห้าห้าเท่าไหร่คะ ห้าห้ายี่สิบห้า บวกอีกสี่เป็นยี่สิบเก้าค่ะ สองอยู่ในหลักสิบใส่ศูนย์ไว้ก่อนค่ะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองแปด สองเก้าเท่าไหร่คะสองเก้าสิบแปดใส่แปดทดหนึ่งค่ะสองห้าสิบบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดค่ะหนึ่งอยู่หลักร้อยค่ะใส่ศูนย์ไว้สองจำนวนค่ะหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณเก้าได้เก้า หนึ่งคูณห้าได้ห้าค่ะบวกกันใช่ไหมคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบบวกอีกสองเป็นสิบสองบวกอีกตัวทดหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกบวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะได้เท่าไหร่คะ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จากนั้นเอาไปทำอะไรกับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย คะไปบวกใช่ไหมคะนักเรียนบวกเท่าไหร่คะ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้า เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดค่ะคำตอบได้เท่าไหร่คะ ได้ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะต่ออมาตอบของเราก็คือ ร้านค้าขายชุดนักเรียนและกระเป๋าได้เงิน แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ข้อสองค่ะ ฝนมีดินสอหนึ่งร้อยสามสิบห้ากล่องกล่องละสิบสองแท่งฝนจัดดินสอทั้งหมดใส่ถุงเพื่อบริจาคถุงละสี่แท่งฝนจะมีดินสอกี่แท่งโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามว่าฝนจะมีดินสอกี่แท่ง แล้วโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกว่าฝนมีกล่องดินสอเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสามสิบห้ากล่องกล่องละกี่แท่งคะกล่องละสิบสองแท่งตรงนี้ต้องหาจำนวนดินสอก่อนใช่ไหมคะก็เป็นอะไรคะเป็นคูณจากนั้นนำไปแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าๆกันสี่ถุงก็เป็นอะไรคะเป็นหารใช่ไหมคะประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือ ในวงเล็บหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณสิบสองหารสิบสี่หรือหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณสิบสองหารสิบสี่แบบไม่มีวงเล็บ แล้วถ้าเป็นคูณกับหารก็เหมือนเดิมเราจะทำจากอะไรคะจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะเราก็จะหาคำตอบจากซ้ายไปขวาเราก็จะเอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าตั้งคูณด้วยสิบสองก่อนแล้วค่อยไปหารสี่ใช่ไหมคะ สองคูณห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณสามเป็นหกบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ด สองคูณหนึ่งได้สอง ต่อไปหนึ่งคูณห้า หนึ่งคูณห้าได้ห้าใช่ไหมคะใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะคะหนึ่งจำนวนเพราะหนึ่งอยู่ในหลักสิบ หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งบวกกันค่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สองบวกสามเป็นห้าบวกตัวทดหนึ่งก็เป็นหกแล้วก็ชักหนึ่งลงมาได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพั หกร้อยยี่สิบ พอได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วเราก็ไปหารกับอะไรคะ หารสี่ใช่ไหมคะ สี่หารหนึ่งไม่ได้ก็ไปหารสิบหก เริ่มใส่ตรงนี้นะคะ สี่อะไรได้สิบหก สี่ สี่ สิบหก ใช่ไหมคะนักเรียน ลบกันก็เหลือศูนย์ ชักสองลงมา หารไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องใส่ศูนย์ไว้ก่อน ชักอะไรลงมาอีก ชักศูนย์เป็นยี่สิบ สี่อะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ คำตอบที่ได้คืออะไรคะ คือ สี่ร้อยห้า ถุงค่ะ แสดงว่าฝนจะมีดินสอกี่ถุงคะ สี่ร้อยห้า ถุงค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่แควนแสดงจากรูป ต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ที่แควนสร้างโจทย์มาจากรูปภาพที่เขากำหนดให้นักเรียนลอกตามคุณครูเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่านักเรียนค่อยเอาเวลาที่เหลือไปทำการบ้านมาส่งนะคะ ข้อสามค่ะ แม่ซื้อชุดนักเรียนชายให้พี่ราคาชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สาม ชุด และกระเป๋าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เห็นไหมคะ ครูสร้างมาให้ดูแล้ว โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท แล้วโจทย์บอกอะไรล่ะคะ โจทย์บอกเราว่าแม่ซื้อชุดนักเรียนชายให้พี่ราคาชุดละเท่าไหร่คะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สาม ชุดใช่ไหมคะ และซื้อกระเป๋าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ประโยชน์สัญลักษณ์ที่จะได้ก็คืออะไรคะ ในวงเล็บ สี่ร้อยห้าสิบ คูณ สาม บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบช่วยกันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ คูณ สาม สาม ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม ห้า สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง สาม สี่ สิบสอง บวกทดอีก หนึ่ง ก็เป็นเท่าไหร่คะ สิบสาม ใช่ไหมคะ เมื่อได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปบวกกับกระเป๋าอีกหนึ่งใบ คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ ห้า บวก ห้า เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ บวกทดอีก หนึ่ง ก็เป็น ห้า หนึ่ง ก็ชักลงมาตอบอะไรคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อเอามาตอบของเราก็คือ แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ นักเรียนลอกลงไปเลยนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ พ่อพ่อซื้อดินสอมาจำนวน หกสิบ แท่ง แบ่งให้ลูก สาม คน และแม่ให้อีกคนละ สิบห้า แท่ง เด็กๆจะมีดินสอคนละกี่แท่ง เห็นไหมคะ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าเด็กๆจะมีดินสอคนละกี่แท่ง แล้วโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ก็คือ พ่อซื้อดินสอมาเท่าไหร่คะ หกสิบ แท่ง แบ่งให้ลูก สาม คนใช่ไหมคะ แบ่งให้ลูก สาม คนก็ต้องเป็นวิธีอะไรคะ วิธีหาร และแม่ให้เพิ่มอีก สิบ คนละ สิบห้า แท่งก็เป็นบวกใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่จะได้ก็คือในวงเล็บ หกสิบ หาร สาม บวก สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบหารสามใช่ไหมคะ เราก็มาตั้งหารก่อนนะคะ หกสิบหารสาม สามอะไรได้หก สาม สอง หกใช่ไหมคะ เหลือศูนย์ สามอะไรได้ศูนย์ สาม ศูนย์ได้ศูนย์ คำตอบที่ได้คืออะไรคะ คือยี่สิบแท่ง ยี่สิบบวกกับอะไรต่อคะ บวกสิบห้าค่ะ ได้เท่ากับสามสิบห้าแท่งค่ะ ตอบตอบก็คือสามสิบห้าแท่งค่ะ เห็นไหมคะ การสร้างโจทย์ปัญหาไม่จำเป็นต้องสร้างยากเลยนะคะ นักเรียน สร้างจากสถานการณ์ที่ง่ายๆที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ต่อไปค่ะ มาตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ข้อหนึ่ง สร้างโจทย์ปัญหาและคนจากภาพ ในรูปภาพมีอะไรบ้างคะ มีรถ มีบ้าน มีเครื่องซักผ้า มีเตาแก๊ส มีถังน้ำ มีขนมเค้ก มีน้ำอัดลม มีตุ๊กตาหมี มีตะกร้าใช่ไหมคะ ควรจะพาสร้างเลยนะคะ เอาง่ายๆ ไม่ต้องเอายากนะคะ เอาจากรูปภาพนี่แหละ เรามาดูค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ พ่อมีเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท ซื้อบ้านราคา แปดหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท และรถยนต์ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พ่อจะเหลือเงินกี่บาท เห็นไหมคะ นักเรียนก็ลอกตามแควนลงไปเลย เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าพ่อจะเหลือเงินกี่บาท แล้วโจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์บอกว่าพ่อมีเงินอยู่เท่าไหร่คะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ซื้อบ้านใช่ไหมคะ ซื้อบ้านไป แปดแสนเก้าหมื่นสามร้อย บาท ซื้อรถไป สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนลบในวงเล็บ แปดแสนเก้าหมื่นสามร้อย บวก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ ก็คือทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะนักเรียนคือ แปดแสนเก้าหมื่นสามร้อย บวกเท่าไหร่คะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สาม ศูนย์บวกเก้าได้เก้า แปดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง แปดบวกสี่เป็นสิบสอง บวกทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสาม เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อย จากนั้นเอาเท่าไหร่คะ เอาหนึ่ง เอาหนึ่งล้านห้าแสนตั้งใช่ไหมคะ ลบด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อย อ่ะ ลบกัน ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบสามไม่ได้ไปยืมตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เป็นสี่ ตรงนี้ก็ต้องเหลือเก้า เหลือเก้า พอให้เขายืมต่อตรงนี้เหลือสิบ เพราะไม่มีให้ยืมแล้ว สิบลบสามก็เหลืออะไรคะ เหลือเจ็ด เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ เก้าลบเจ็ดเหลือสอง สี่ลบสามเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ตอบพ่อจะเหลือเงินเท่าไหร่คะ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยบาทค่ะ ตอบตอบก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อย บาทค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ แม่ซื้อเครื่องซักผ้าราคา หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ซื้อน้ำอัดลมจำนวน สิบสอง ขวด ราคาขวดละ สามสิบแปด บาท แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เรามาดูนะคะ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คืออะไรคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท บวกในวงเล็บ สิบสองคูณสามสิบแปด ค่ะ เราก็ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ คือ สิบสองคูณสามสิบแปด หรือถ้าจะง่ายๆก็เอาเลยคะ เอา สามสิบแปด ตั้งคูณด้วย สิบสอง เลยค่ะ เพราะว่าเราท่องสูตรคูณแม่หนึ่งกับแม่สองง่ายกว่า สองแปดเท่าไหร่คะ สองแปดสิบหก ใส่หกทดหนึ่งค่ะ สองสามเป็นหก บวกทดอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ด หนึ่งอยู่ในหลักสิบใส่ศูนย์ไว้ หนึ่งแปดได้แปด หนึ่งสามได้สาม บวกกันค่ะ ได้เท่าไหร่คะ หกบวกศูนย์ได้หก เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามบวกทดหนึ่งก็เป็นสี่ ได้เท่าไหร่คะ สี่ร้อยห้าสิบหก จากนั้นก็ไปเอา หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บวก สี่ร้อยห้าสิบหก ศูนย์บวกหกได้หก ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า สี่ไม่มีตัวบวกชักลงมาเลย ก็ตอบอะไรคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหกค่ะ ตอบตอบก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ มาดูอีกค่ะ ข้อสอง สร้างโจทย์ปัญหาละคนจากประโยคสัญลักษณ์ เขาให้ประโยคสัญลักษณ์เรามาใช่ไหมคะ ข้อหนึ่ง หกพันแปดร้อยห้าสิบ ลบ สี่พันห้าร้อย บวก สองพันหกร้อยเก้าสิบ อ่า ควรสร้างมาให้แล้วนักเรียนลอกเลยนะคะ พี่มีเงิน หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท จ่ายค่าเช่าบ้านไป สี่พันห้าร้อย บาท และขายเสื้อได้อีก สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พี่จะมีเงินกี่บาท อ่า ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ หกพันแปดร้อยห้าสิบ ลบ สี่พันห้าร้อย บวก สองพันหกร้อยเก้าสิบ เวลาทำถ้ามีบวกกับลบก็ทำจากอะไรคะ จากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เอา หกพันแปดร้อยห้าสิบ ตั้ง ลบ สี่พันห้าร้อย ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบศูนย์เหลือห้า แปดลบห้าเหลือสาม แล้วก็หกลบสี่เหลือสองค่ะ จากนั้นบวกเท่าไหร่คะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สามบวกหกเป็นเก้า บวกทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่ บวกทดอีกหนึ่งก็เป็นห้า ได้คำตอบคืออะไรคะ คือ ห้าพันสี่สิบ ค่ะ ตอบตอบก็คือพ่อจะมีเงิน ห้าพันสี่สิบ บาทค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ สามสิบหก คูณในวงเล็บ ห้าพันสี่ร้อย ลบ สามพันสองร้อย เท่ากับเท่าไหร่ อ่า แขวนสร้างมาให้แล้ว นมหนึ่งลังบรรจุ สามสิบหก กล่อง โรงงานผลิตนมจำนวน ห้าพันสี่ร้อย ลัง ขายไป สามพันสองร้อย ลัง โรงงานจะเหลือนมกี่กล่อง ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ สามสิบหก คูณในวงเล็บ ห้าพันสี่ร้อย ลบ สามพันสองร้อย เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เรามาทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ คือหาจำนวนนมกล่องที่เหลือก่อนก็คือ ห้าพันสี่ร้อย ลบ สามพันสองร้อย ค่ะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ สี่ลบสองเหลือสอง สามลบ ห้าลบสามเหลือสอง ได้เท่าไหร่คะ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย ลัง คูณ สามสิบหก กล่องค่ะ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณสองเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หกคูณสองเป็นสิบสอง บวกทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสามค่ะ สามอยู่ในหลักสิบ ใส่ศูนย์ไว้ก่อน จากนั้นเอาสามขึ้นไปคูณศูนย์ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามสองหก สามสองหก ใช่ไหมคะ บวกกันค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สอง สามบวกหกได้เก้า หนึ่งบวกหกได้เจ็ด ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย กล่องค่ะ ตอบตอบก็คือ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย กล่องค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทนี้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทนี้นะคะ ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาละคนควรคำนึงถึงอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องคำนึงถึงได้แก่สถานการณ์ที่กำหนดจำนวนและคำหรือข้อความที่สอดคล้องกับวิธีดำเนินการ ต้องมีความเหมาะสมและมีความเป็นไปได้ค่ะ นักเรียนลอกส่งในหนังสือเลยนะคะ ต่อไปค่ะ การบ้านวันนี้คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบ ถึงหน้า เก้าสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ